แทมดาดาแทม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 มาถึงแล้วบ้านเรา นะครับ ดูฮะ
อย่าตีกัน
ขนของจากสระบุรีมา วันนี้มาทำธุระด่วนที่บ้าน
อย่าตีพี
อย่าตีกันอย่าตีกัน
่
ไม่ได้นะแกขอ
ใบบัวจะไปใกล้สร้างลูก
อ่ะพี่บัวหยุดหมุนอันตราย
เออบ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 อ
พอ พอ พอ
อย่าไปไกลสร้าง
เราจะยังจะไปกัน
อ๋อโอเคโอเค โอ้นั่นน่ะมันสิหงายท้อง
พี่บัวหยุดพี่บัวหยุดพี่บัวหยุด
ไปไป
ปะน่ะปะเออ
บ้า
เออปะน่ะปะ
อืมปะ
ไป
หมอนี่ดิ ฮะ
กูจะตีช้างพี่
มันคือมันคือบาทคือเมืองเขา ให้หยอกกัน
บัวบัวบัว
วันนี้เรามาดูพี่แซม
บัว
ค่ะ ปรากฏว่าหายเรียบร้อยนะ หายจริงๆนะ ท่านผู้ชมไม่ได้หายเล่นๆนะครับ อันนี้คือหายจริงๆครับ เขาหายจริงๆ เห็นไหม น้ำมันไม่ไหลนะครับน้ำมันบริเวณแก้มนี่คือ ไม่มีแล้วนะจ๊ะ เป็นช้างปกติแล้วแต่ว่าแค่อ้วนไปนิดนึง งาก็สึกไปข้างหนึ่ง โอ้ยเป็นอย่างกันเดี๋ยวนี้ฮะ
ออกมาให้หมดเลย
น้ำมันตับ
ใครบ่มักกันออกมาให้เบิด
อืม
บ่ต้องเล่น
อืม บ้านนี้ก็สิเหงาเล็กน้อยพี่น้อง บ้านนี้ก็จะเหงาเล็กน้อย เดี๋ยว ฮะ
พี่บัวครับ
หิวน้ำดิ ฮะ มือจะออกไปได้แล้วนะครับงาเขาเริ่มยาวมา ชนกันแล้ว มีแต่คนถามหาสางง่าพี่น้อง มีแต่คนถามหาช้างงาไปนู่นก็ได้ สางง่าเฮากับมีสางหน่อยแล้วสางง่าหน่อย ไม่รู้ว่ายังเป็นจอมขุดดินเหมือนเดิมหรือเปล่า โอ้ยยังเฮ็ดกันอยู่อียะ ซุ่มนี่ไหม หมอนี่ยังไงยังดอก เอิกเอิกเอิก คันบึ้ง เอิกเอิกเอิก คันบึ้ง คันบึ้งแล้ว ผมกสิกรรมอื่นเศร้าครับพี่น้อง เอิกเอิกเอิก เฮ้ย ผู้ใดมา ฮะ
มึงกดปัญหา
รถใจเล็กหน่อยมา เอิกเอิกเอิก
พี่บัว
วันนี้ไม่ดี เป็นยังไงล่ะ
ชนะกันแล้วมันได้ยัง
เออ บึงบึง
แล้วแม่จะยึดทั้งสองไอ้ออกมาเลยนะ
อืม
บ่ต้องเล่นน้ำกันเลย มีแต่คนละโตเราสิแกล้งกันให้ยัง
เสือให้ไข่สร้างในวันเบิ่งว่ะ คนหนึ่งเสืออันโทน โทนสีฟ้าอีกคนหนึ่งโทนสีแดง สร้างหน่อย
ลูกกระโดดให้
ลักไปคาเฟ่ใช่ว่าสร้างใช่ไหม
เออจะถูก
ลักลักลักสั่งไปคาเฟ่กัน
โอไปพี่จับหนูได้ไหม
ลัก ลักทั้งทั้งตัวนี้สองตัวนี้แล้วก็ ลักทั้งตัวนี้ด้วยนะครับผม เอาตัวนี้ไปด้วยเอาตัวนี้ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ไม่เอ่ยนาม ครับ แจกหญ้าแจกอ้อยนะครับให้น้องๆช้างเจ้าสิทธิ์เจ้าเสกเป็นคนเอาไปส่งอยู่ ฮะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าส่งเสร็จหรือยังผมเพิ่งกลับมา ฮะ เอาเป็นอีหยังไอ้บัวจะไปหยอกน้องไหม
แกล้งเจ้าน้อง
เออ
น้องว่าให้จับสร้างน้องไปจับ
สร้างยังมาท่ามายางไฟไห้ตัวนี้ มันเป็นยังมันมีไฟโซลาร์เซลล์อยู่
ไม่
ไม่ยาก เอา
แน่แน่แน่ทิ้ง
เอ้ยเนี่ย มาสิหงายท้องไอ้บัว จะไปขึ้นหัวมันมันสิหงายท้อง หงายท้องลงปางงางเลยนะ
ตกใจเลย
เออตัวแกเบิด เนี่ย ยังนะฮะนี่ เอาละอ่อนสิไปขึ้นเอาเอาสิไปขึ้นก่อน
โน่นขี้นกแล้วไปจับทำไม
อืม
ชีนก
จับทำไม
ได้แม่ชีนก
อย่าไปจับ
แม่ชีนก
เหม็นเหม็น
น้องน้อง
มือดำหมดแล้วนั่นไปล้างมือไป
เฮ้ย
อืม
มือดำ
เฮ้ยน้องชี
อืม
ใช่
อืม
ไม่ใช่
น้องชี
เออนกมันขี้
ไหน
นี่เนี่ย
หนาคือมิตรแผล
ไม่สัว
โดนหน้าตาบอดแมว
ไม่ถือตาของกันนะ แขวงามงามเลยพี่น้อง แขวนี่ขาวจั่วเลย
แม่นี่น้องน้องไปที่
เฮ้ย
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 ช้างเหรอช้างอะไรอยากเราไปลองไปขับรถไปดูสิ
เฮ้ย
ไปขับรถไปดูสิ
อู้อีพออีเมียบึงครับ เต็มบึ๊บ เต็มคาราเบล
ทำไมกินดีอยู่ดีแล้วแฟนเอ้ย
อืม
ลองไปจับขี้นกออก
อืม โอ้โห
ไม่รู้ไปเกิดสิ่งนี้
เต็มคาราเบลครับพี่น้อง
ไง
โบป้านี่
ใหญ่แห้งไงแบบ ขี่ออกไปดิ ก็แล้วนี้เหรอ มัดง่ามันยังผุดลายเติมผุดละ อยู่ด้วยความไม่ประมาท
อีบัว
นะครับ ต้องอยู่ด้วยความไม่ประมาท สู้ถือฟ้ามืออรหันต์นะสิบอกให้
แม่ดูหลายรอบแล้วนะ
เออ มีแอคโคนะบ่ ฮะ
พี่บัวเล่นดีๆลูก
เอาละเอาละ เอาละเอาละ
รู้สึกว่าเป็นไกลอย่างนี้ เกิดกับบอล
เกือบว่าใส่ อ่อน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 เอาละ พี่บัวพี่บัวจะพาน้องไปหาสร้างลูก
พี่บัว
เออ
บัวมาหาเล็ก นี่หาช้างไม่ได้นะ
เออ
นี่ช้างนิ่งดื้อ ไม่ใช่ช้างลูกเว้น อันนั้นมันช้างดุ
เริ่มแปลงร่างแล้วเริ่มแปลงร่างช้างติด
เริ่มแปลงร่างแล้วเอาเริ่มละ เริ่มติดตีไกลแล้วเอา
แน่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 
อืม
คนละขึ้นหนาใหญ่เถอะลูก
เออเอาตีละตีตีไอละเออเอาละไอตีพี่น้องเออเออส้นเออเออหนึ่งสองเออเออเออ เออตีกันละเอา
ที่ลมทั้งสองเนี่ยแม่ว่า
เออ เออเออ
สู้น้องไม่ได้ดอกเว้ย
เออเออ โอ้ยมันสิหงายท้องพ่อพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาเลยนะไอ้เรื่อง
ไอ้เรื่องนะไอ้ลูกพ่อ
อย่าไปท้ออย่าไปท้อจากลูก
มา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 ไป
ไหน ไปดูช้างอะไรอยู่นั่นเหรอ
ฮะ ไปเอาของลงกันเนาะพอจะเด็กกลับไปเฮ็ดงานต่อ
ไปดูตรงนั้นเหรอ
เอาไปลงคาเฟ่
ลงคาเฟ่พ่อก็สิไปเฮ็ดงานต่อ
เขาไปเห็นงานเล่น
ไปขึ้นรถ
ผมก็จะไปสระบุรีต่อเออ
น้ำเหรอ เขาไปเล่นน้ำใช่ไหม
แม่ไม่เห็นหน้าไม่แหละ บ๊ายบายครับสั้นเจอกันใหม่อีกเจ็ดวัน อีกเจ็ดวันเจอกันนะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะก็อย่าลืมนะครับแวะไปหาพี่บัวได้ที่สระบุรีนะครับ พี่แซมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกลับมาค่อยว่ากันใหม่ว่าจะเป็นยังไงครับ
ไปก่อน
ไป ขึ้นรถ
ไปชนรถเร็ว
โอเค เอาสวัสดี เอฟ ซี ก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
พี่บัวสวัสดีครับตัวน้อง
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ย
ดีครับ
ไปเถอะขึ้นไปลูก